จาก 32 ปีแรกแล้วขึ้นไป 20 20 ขึ้นไป 7 7 แล้วไป 5 4 ปีผมขึ้นไปอยู่อันดับ
ของโลก
5 ของโลก
โอ้โห
แล้วผมชนะ 13 คนไปเจอสตีเวนเฮนรี่ผมก็ทำแม่งมันแปลกๆรู้สึกแปลกๆทางกรมตำรวจยังส่งบอดี้การ์ดมาให้ผมพกปืนด้วยนะรู้ตอนนั้นผมก็ไปไหนก็มีคนดูแลอย่างดีครับกลัวเราจะโดนปองร้ายหรือเปล่า
ผมให้ที่หนึ่งเลย
โอ้โหที่หนึ่งเลยครับ
ที่หนึ่งเลย
ผมอยู่อันดับที่หนึ่งเจอเฮนรี่ทุกคนก็ยิ้มแบบตลกอ่ะผมก็โดนจิมมี่ไว้นำไป 7-0 ไม่มีอารมณ์เล่นคนไปทวงหนี้ผมเยอะมากนะมีคนมาเอาไม้มาฟาดหัวจมกองเลือดสลบไปตรงบนคาโต๊ะอย่างเงี้ยคุณแล้วก็มีแค่พูดบอกว่าเดี๋ยวอีก10 ปีแก้แค้นคงไม่สายเกินไปนะต๋อง
สนับสนุนโดยนูโปรคอปผู้ผลิตสินค้าเกษตรคุณภาพดี และผู้นำนวัตกรรมปุ๋ยอะมิโนทั้งทางดินและทางใบ
ขออนุญาตถามเรื่องคุณทอมผู้จัดการคนแรกนิดนึงนะครับคุณทอมเนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งคนที่มีพระคุณกับคุณต๋องมากนะ
ครับ ครับผมครับผม มากๆครับเป็นผู้มีพระคุณมากๆครับ
คุณทอมเนี่ยก่อนหน้านี้แกทำอะไรมา
แกทำบริษัทแกทำน้ำเสียให้เป็นน้ำดี ทุกอย่างเลยนะทำบริษัท Import Export แล้วก็เป็น member ใน
โอ้
Sport Club แล้วเขาเพิ่งเกษียณตัวมาแล้วเขาก็ชอบสนุกเกอร์
แล้วก็ดูเหมือนว่าไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับการเป็นผู้จัดการนักสนุกเกอร์เลยนะ
คุณทอมนี่เขาเป็นเพื่อนกับคุณมอริสเคอร์
อ๋อครับครับ
ที่นายกสมาคมเขาคงจะมีการพูดกันแล้วแหละเฮ้ยมีเด็กคนนี้น่าสนใจนะสนใจมาเป็น managing เขาหรือเปล่า
อ๋อโอเคโอเค
โหแล้วบอกคุณทอมถ้าให้ผมไปเงี้ยต้องพาผมแข่งทุกอาทิตย์เลยต้องสนุกเกอร์ only เลยนะ
ครับ
ไม่เรียนไม่อะไรนะและให้รถผมคันหนึ่งให้ผมขับคันหนึ่งเพราะผมไม่อยากไปเดินเข้าหิมะนี่มันชาไปหมดนะคุณนะ
ครับ เข้าใจท่านผู้ชมนะ
คุณรู้ไหมว่าคนที่ปีนภูเขาเนี่ยนิ้วเนื้อกุดไปหมดแล้วนะคุณที่หนาวมากๆคุณหนุ่ม
ใช่ หิมะกัด
แล้วยิ่งหน้าหนาวเนี่ยโอ้โหต้องเปิดฮีตเตอร์ก่อน2 ชั่วโมงก่อนจะเข้าโต๊ะได้คุณมันหนาวแบบ
พี่ตองเลยบอกคุณทอมเลยว่าผมขอลด
ครับผมขอรถ
ผมขอแข่งขัน <laughs> ทุกอาทิตย์
ขอแข่งขันก็ไม่ได้เพราะว่าที่ผ่านมาผมไม่ได้ข้อต่อรองไม่มีใครทำตามที่ผมต้องการ
ครับ
ก็เลยคุณทอม เขาทำตามที่เขาบอกเขาไปถึงวันแรกก็ซื้อรถ BM ให้ผมเลยซีรีส์3ให้ผมผมตกใจเลยอุ้ยผมไม่ได้ขอแล้วผมบอกรถอะไรก็ได้นะ
เฮ้ย ครับ
แต่ซื้อมือสองนะ แล้วเขาก็เลยซื้อแล้วก็ไปอยู่บ้านเขาแล้วเขาพาผมไปตะเวนแข่งเลย
4 ปีเนี่ยเขามีข้อตกลงอะไรกับพี่ต๋องบ้าง
4 ปีปีแรกเนี่ยเริ่มจะสนุกแล้วคือว่า4 ปีแรกที่เราเซ็นสัญญากันเนี่ยผมจะต้อง turn pro ให้ได้
ครับ
และในการแนวทางของการ turn pro ก็คือไปเป็นมืออาชีพเนี่ยหนึ่งในนั้นคือหนึ่งคุณจะต้องชนะชิงแชมป์โลกสมัครเล่นคือ World Amateur Championship
ต้องชนะเลยเหรอต้อง winner เลยนะ
ต้องชนะอย่างเดียว ต้อง winner only หรือไม่ใช่ finalist นะ
โอ้ ครับครับ
หรือไม่ก็ตอนนั้นมันมี 4 รายการเรียกว่า
ครับ
Pro Ticket top เก็บคะแนนนะ
ครับ
top 26 คน
ต้อง1 ถึง 26เท่านั้น
1ใน 26 win World Amateur หรือ
ถึงจะได้เป็นโปร
Top Pro Ticket ผมเราโอเคโอเค ได้ส่งผมลงไปแข่งเลยดีกว่าคุณทอมผมบอกส่งลงส่งแม่งทุกรายการเลยผมจะลงให้หมดเลย
อืม
ในปีแรกที่เขาเซ็นสัญญากับผม
ครับ ครับ
รายการแรกที่ผมได้แชมป์ก่อนคือแชมป์เอเชีย
ครับ
รายการต่อไปที่ผมได้แชมป์คืออะไรไหม World Amateur
เอ้า
ที่ซิดนีย์ปีนั้นผมชนะอังกฤษด้วยแบร์รี่เพนเชส
ครับ ครับ
11-8 ผมได้ World Amateur ซึ่งคนไทยไม่มีใครเคยแตะบัลลังก์นั้นมาก่อน
อืม
ผมเป็นคนไทยคนแรก
อืมครับ
แล้วคุณหนุ่มรู้ไหมว่าการได้แชมป์โลกสมัครเล่น
ครับ
ปี 1988ปี 18 ปีเต็ม
ครับ ครับ
ของผมพอดีก็คือ มันไม่มีเงินรางวัลเงินรางวัลของผมคืออะไรไหมช้อนกับส้อม
เอ้า
เป็น souvenir
ครับ
แต่ในปีต่อมาเนี่ยใครได้แชมป์ได้ล้านหนึ่งจากรัฐบาล
แชมป์ ก็พี่ต๋องไปจุดประกายให้น้องๆไง
ใช่ผมไปนำร่องไงไปนำร่องผมนี่สุดยอด
<laughs> เออ เออ
มันมีทั้งดีและไม่ดีแต่ว่าผมได้ตั๋ว turn pro
ก็ได้เป็นโปรแล้วสิ
ยังในปีนั้นแต่ว่ามันเป็นต้นปีอะคุณมันต้องรอปลายปีถึงจะ turn pro ได้
อ๋อฮะ ครับ ครับ
มันยังไม่สิ้นสุดแค่นั้นคุณหนุ่มผมยังต้องไปเล่น Pro Ticket ที่คุณทอมส่งไป
ครับ
Pro Ticket แต่ละรายการเนี่ยจะมีคนแข่งในประมาณ1,000 กว่าคน
โอ้โห
1,000 กว่าคนคุณหนุ่ม
เยอะมาก
4 รายการปีหนึ่งมี4 ครั้งแล้วเรียกว่าทั่วราชอาณาจักรคนเก่งๆมาจากทั่วโลกก็มาลงแข่งได้
ครับต้อง1 ถึง 26เท่านั้น
1 ใน 26คุณหนุ่มรู้ไหมว่าใน4
ถึงจะได้เป็นโปร
รายการนั้นรายการละ1,000 กว่าคนคุณรู้ไหมคุณหนุ่มรู้ไหม1 ใน 26เนี่ยผมอยู่อันดับที่เท่าไหร่รู้ไหม
ที่เท่าไหร่ครับ
ให้คุณหนุ่มทายลองดูทายเล่นๆดู
ผมให้ที่หนึ่งเลย
โอ้โหที่1เลยครับ
ที่หนึ่งเลย
ผมอยู่อันดับที่1
เหรอ
จริงๆ
โอ้โหนี่ได้ pro ticket ทุกสถาบันเลยนะเนี่ย
ถ้าเป็นเทนนิสก็แกรนด์สแลมเลยฮะแกรนด์สแลมคือในปีเดียวกันหมด
เออ เออ
แชมป์ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
แล้วเขาเซ็นสัญญา4 ปี
4 ปี
แต่พี่ต๋องปีเดียว
ปีเดียวคุณดูนะว่าปีนั้นผมทำเงินรางวัลเป็น amateur นี่เกือบ 40,000 ปอนด์นะเกือบ 40,000 ปอนด์คือเขาส่งผมทั้ง Pro-Am ลงที่ผมเงินรางวัลที่ผมไปซึ่งคุณทอมเขาตกใจมาก
ครับ
ว่าไอเด็กคนนี้
กูเลือกไม่ผิดตัวแล้ว
ไม่ผิดตัวหรือ และนั่นน่ะจากวันนั้นชีวิตของต๋อง ศิษย์ฉ่อยก็ได้ชื่อต่อเจมส์วัฒนาเพราะอะไรรู้ไหม
ฮะ
ทำไมเขาถึงเรียกผมว่าเจมส์วัฒนาเพราะเขา
ครับ
pronunciation ของเขาเรียกผมผู้อบอ้อมไม่ได้ เขาเลยเรียกเจมส์หรือจิมมี่เจมส์เป็นชื่อจริงของจิมมี่จิมมี่เป็นชื่อเล่น
อ๋อ ครับ ครับเพราะฉะนั้นก็เลยมาเป็นเจมส์วัฒนาง่ายกว่านะแล้ว
เจมส์วัฒนา ครับ
ผมว่าชื่อนี้ดูเพราะ
และคุณหนุ่มรู้ไหมว่าตอนผมไปเปิดแบงค์ให้เขาครั้งแรกก็เปิดด้วยชื่อเจมส์วัฒนาซึ่งไม่ใช่ official name เลยนะเป็นชื่อฉายาเฉย
เพราะว่าปกติเวลาที่เราไปเปิด book bank อะไรต่างๆ
ๆใช่
ก็ต้องพาสปอร์ตอะไรแต่ในพาสปอร์ตของพี่ต๋องก็คือวัฒนาผู้โอบอ้อมถูกไหม
ใช่ ใช่แต่คุณทอม
วัฒนาผู้โอบอ้อม
เขาไปบอกกับ banking ว่านี่เป็นฉายาผม
เจมส์วัฒนา
เจมส์วัฒนา World Snooker เขาให้อันนี้มาเซ็นเขาเซ็นเช็คมาให้ผมเช็คใบแรกเขาก็ใส่เจมส์วัฒนา
ครับ ครับ
ก็เลยเอาชื่อนี้
ครับ
ขอความเป็นมงคลแล้วกัน
ครับ
ก็เลยมันเป็นชื่อที่ว่าที่บอกคุณหนุ่มว่ามันเป็นชื่อที่ไม่ official แต่ว่าเป็น official อ่ะคือมันเป็นชื่อ
ครับ
ที่ไม่ได้ ถูกต้องตามกฎหมายแม้กระทั่งเซ็นลายเซ็นผมมีถึง4ลายเซ็นนะคุณหนุ่มรู้ป่ะ
ครับ
เพื่อรับเงิน เพื่อให้แฟนเพจให้แฟนคลับ
แฟนคลับ
นะครับผม
แฟนคลับก็ต๋อง ศิษย์ฉ่อย
ครับผม
เจมส์วัฒนาก็
ใช่
ใช้กับฝรั่ง international
ใช่ครับ ใช่ครับผม
วัฒนาผู้อ้อมก็คนไทย
ใช่ครับ <laughs> ก็เลยจะ
<laughs> แต่ปัจจุบันนี้รู้สึกพี่ต๋องมีอีกชื่อหนึ่ง
ไม่คือก่อนหน้านี้ผมเปลี่ยนเป็นรัชพลแล้วก็กลับมาเปลี่ยนเป็นวัฒนาอีกแล้ว
พี่ต๋องได้เปลี่ยนไหม อ๋อกลับมาเป็นวัฒนาอีกนะพี่ต๋องครับพอหลังจาก1ปีนะเกินคาดประสบความสำเร็จนะฮะคุณทอมเซ็นสัญญาบอก4ปีขอให้
กลับมาแล้ว
turn pro แต่ตอนนี้เรา1ปีเรา turn pro แล้วละ
1 ปี turn pro ในปี 89 ตอนอายุ
ครับ
19 เต็มคุณทอมก็เริ่มไปขอการบินไทยละ
ครับ
ขอ sponsorship ถ้าคุณหนุ่มยังจำได้ขอเนสกาแฟให้ผมด้วยซึ่งตอนนั้นยังไม่มีใครเคยกล้าขอคุณทอมกล้าขอคุณทอมก็เป็น
ครับ
businessman
ครับ
เขาขอการบินไทยผมก็ถามทำไมขอการบินไทยอ้าว เราบินไกล
เออ
แล้วขอ business class ด้วยนะไม่ขอไม่ใช่ economy ด้วยนะเพราะ
เออเออ ฮะ
คุณต้องนั่งให้มันสบายอะไรคุณ
เออ ครับ
เขาขอได้หมดเลยคุณแต่นี้พอปีแรกเข้าไปแล้วเซอร์ไพรส์วงการมาทำสัญญากันใหม่4
ครับ
ปีให้เข้า top 32 คนให้ได้
ครับพี่ต๋องครับตอนที่พี่ต๋องบอกว่าไอ้เราเป็นคนหัวดำอ่ะเราเป็นชาวเอเชียผิวเหลืองอ่ะฝรั่งเขาเห็นทีแรกเขาอาจจะไม่ประทับใจหรือเอาง่ายๆดูแคลนเลยดีกว่า
ครับ ใช่ครับ
พี่ต๋องบอกว่าไปขอซ้อมเขายังไม่ให้ซ้อมเลยพี่เล่าตรงนี้หน่อย
ใช่ครับผมครั้งแรกผมไปซ้อมกับ ผมขออนุญาตเอ่ยชื่อเขาเลย
ได้ครับ
ได้ไหมคือมิสเตอร์โจจอห์นสันแหละเขาเพิ่งได้แชมป์โลกมาเขาเป็น
ครับ
half ปากีสถาน half English นะฮะ
ครับ
แล้วเราซ้อมอยู่ที่เดียวกัน
โจจอห์นสันเจอเขาที่ไหน
ที่แบรดฟอร์ดครับย้ายไปอยู่แบรดฟอร์ดเมืองที่คุณทอมอยู่
อ๋อก็ที่นั่นก็จะเป็นคลับสนุกเกอร์ที่แบบว่ามีคนดังๆเข้ามาเล่นอย่างนี้แหละฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อแต่เป็นการซ้อมเฉยๆ
เป็นการซ้อมเฉยๆที่เราต้อง
แต่เขาไม่รู้จักพี่ใช่ไหม
ไม่รู้จักเรา
พี่ดังอย่างตอนนั้น
ยังคือเราเพิ่ง turn pro ใหม่
อันดับเท่าไหร่ของโลกได้ตอนนั้นประมาณ
ๆอุ้ยร้อยไปปลายแล้วร้อยไปปลายของเขานี่ top 16 top 16
อ๋อยังร้อยไปมา อ๋อแต่ว่าเป็น แชมป์โลก
แชมป์โลกคือที่ผมบอกว่าเป็นแชมป์โลกในปีนั้นปี 1986 หรือ 87เนี่ยเพราะบางคนได้แชมป์โลกแต่ไม่ได้เป็นหนึ่งในปีเดียวกันไง
ครับ คะแนนสะสมนะ
อาจจะมีใช่แต่ว่าโจจอห์นสันชนะสตีฟเดวิสในรอบชิงแทงดีมาก
โอ้โห
ผมไปถึงก็เฮ้ย can you please can I have a game with you อะไรเงี้ยซึ่ง club owner คือเจ้าของเนี่ย
ครับ
ก็คิดว่าเขาจะให้เราซ้อม
ครับ
สรุปเราไม่ได้รับการตอบรับที่แบบ เหมือนที่มนุษย์สักคนที่จะแบบ <laughs> จะเอื้ออาทรนะใช้คำว่านี้ดีกว่าเอื้ออาทรก็คิดว่าเขา say no ผมก็ตกใจเอ้ยเขาซ้อมเดี่ยวเลยนะ ซ้อมเดี่ยวมานานแล้วคิดว่าเอ้ยทำไมเขาน่าจะอยากจะปะทะบ้างลองคู่บ้าง หรือว่าชี้แนะเราบ้างแต่เขา say no
ก็คือพูดได้ง่ายถ้าเป็นภาษามวยก็คืออยากลงนวมบ้างอ่ะจะซ้อมอะไรกับกระสอบทรายนักหนาถูกไหม
ใช่ ใช่ครับใช่ ใช่ครับ
แทงอยู่คนเดียวประมาณนี้ใช่ไหมพี่ต๋อง
ใช่ครับคือเขาซ้อมเดี่ยวมา 3-4 ชั่วโมงกลัวเราเห็นว่าเขาน่าจะซ้อมคู่บ้างกลัวจะเบื่อ
พี่ต๋องก็เลยไปพูดเป็นภาษาอังกฤษบอกว่า
ใช่ใช่ใช่เราไม่ใช่เราเข้าไปถึงไปเราก็รู้กาลเทศะนะคุณนะ
เรานั่งดูเขาอยู่ 3-4 ชั่วโมงแล้วพี่ต๋องแสดงว่าการที่เขาปฏิเสธพี่ต๋องเนี่ย
ก็เลย ใช่เขาปฏิเสธเรา ครับ
อาจจะเป็นลักษณะแบบเฮ้ยเดี๋ยวมึงมารู้วิธีการเล่นของกู
ครับคือเขากลัวมากเกินไปแล้วผมอาจจะเป็นคู่ซ้อมที่ดีสร้างเกาะแห่งพลังให้เขาได้ก็ด้วย
อ๋อโอเค จริงสร้างความแกร่งให้เขาอีกเนอะ
ใช่เขาว่าคิดผิด คือเขาคิดว่ากลัวจะไปรู้เส้นทางเขาคิดมากเกินไปแล้วเชื่อไหมการที่เขาปฏิเสธผมเนี่ยเขาดู
ฮะ
unhappy นะเท่ากับเขาต้องปฏิเสธผมทุกวันไงแล้วผมต้องซ้อมในที่ข้างๆโต๊ะเขาทุกวันไง
อืมอืม
แต่เราซ้อมในที่เดียวกันทุกวันนะ
ครับ
จนวันหนึ่งวันใดเนี่ยผมมาเจอเขาในที่แข่งขันคุณหนุ่มรู้ไหมเขาไม่เคยชนะผมเลยนะ
โจจอห์นสันเนี่ยนะ
แชมป์โลกเนี่ยไม่เคยชนะผมสักครั้งเลย
<laughs>
ผมจำไงเจ็บและจำ
เออ
<laughs> ก็เลย
แสดงว่าการปฏิเสธครั้งนั้นเนี่ยมันอยู่ในใจพี่ต๋องนะ
คุณปฏิเสธ คุณไม่คือผมบอกเลยถ้าวันไหนผม
อืม
ถ้าผมเป็นแชมเปี้ยนอย่างคุณผมจะไม่ปฏิเสธใครเพราะ
อืม
คุณจะไปห่วงวิชาทำไมเด็กรุ่นใหม่มันก็ดีกว่าเด็กรุ่นเก่าไม่งั้นโลกมันไม่เจริญหรอกคุณ
อืม อืมอืมอ๋อ
ผมคิดอย่างนั้นผมปฏิญาณตนว่าวันใดที่ผมมีวิชาผมจะไม่ให้วิชาตายไปกับผมแน่นอนผมจะถูกไหมคุณหนุ่มมันไม่งั้นเด็กรุ่นใหม่เขาจะรู้ได้ยังไงใช่ไหมครับ
อืมอืม ครับครับ
Turn pro ปี 89คุณรู้ไหมว่าเรื่องราวมันก็เกิดขึ้นตั้งแต่ทัวร์นาเมนต์แรกก็คือผมมาจากอันดับ128เลยแล้วผมชนะ13คนไปเจอสตีเวนเฮนรี่ที่ช่อง
อ่า
9 ช่อง 9 ผมไปเจอเขารอบชิงชื่อว่า Never Been Done Before ไม่มีใครเคยทำได้โปรใหม่นะ
โอ้แล้วสตีเฟนเฮนรี่ตอนนั้นดังยัง
โอ้โหมันก็สุดยอดของมันเลยในยุคคือเขา turn pro ก่อนผมประมาณ 2-3 ปีมั้ง
เขาอายุกับพี่ต๋อง
เขาแก่กว่าผมปีหนึ่ง
อ๋อก็รุ่นเดียวกันอืม
แต่ว่าเขา turn pro ได้เพราะว่าเขาได้แชมป์สกอตแลนด์ไง คืออย่าลืมว่าเมืองนอกเนี่ย
อืม ครับ
United Kingdom Scottish เนี่ยเขา turn pro ได้แต่ Thailand Open turn ไม่ได้
ฮะ ครับ
Thailand Cup เดิน turn ไม่ได้
อืม อันนั้นเขาเครือจักรภพอังกฤษใช่ไหมเออ
ใช่ใช่เขาก็จะอวยพวกเดียวกัน
ครับ
รายการแรกผมเข้าไปแพ้เฮนรี่ 9-6 รายการที่
ครับ
2 ผมชนะอีก 12 คน รายการ Rothmans Grand Prix
ครับ
ที่เรดดิ้งก็คือที่อังกฤษ
ครับ
ไปแพ้ดีนเรโนก็เลยทำให้ผมเนี่ยอันดับโลกจำจาก
128
118หมดฤดูกาลผมไปอยู่ที่ 32 ในปีเดียว
ขึ้น ขึ้นมาโอ้โหเป็น
ขึ้นเลยเพราะว่าขึ้นพรวดพลาดเพราะว่าชนะเก็บตกเล็บผสมน้อยมาจากรายการอื่นด้วยไง
เกือบร้อยอันดับ ครับ ครับครับ
คุณทอมนี่ต้องมาเปลี่ยน <laughs> สัญญาใหม่อีก เฮ้ยเอาไงใหญ่ไอ้นี่ดีวะ
เออเออ
ไอ้นี่มันของจริงหรือของปลอมวะเนี่ยอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องตลกแต่มันเป็นเรื่องจริงนะคุณเชื่อไหมเขาไปเอารถโรลส์รอยซ์คุณ
เออ ครับ
ของเพื่อนเขาที่บริสตอลขับพาผมไปตะเวนแข่งเลย
เวลาไปแข่งขันที่ไหนนี่นั่งโรลส์รอยไปเลยนะโอ้โหอย่างเท่เลยอ่ะ
โอ้โหโอ้โหเขานี่มองเลย ไอ้นี่มันใครว่ามาถึงเก่งก็ยังไม่เก่งแต่เสือกนั่งโรลส์รอย
เออ โอ้ ตอนนั้นทอร์นาโดยัง
ยัง
นะยังนะ
คือเราแบบใหม่ๆโปรใหม่อ่ะ
ฮะ ฮะ
คือแบบ
ดาวรุ่งดาวรุ่งนะเป็นนักสนุกเกอร์
ดาวรุ่ง
from Thailand ดาวรุ่ง
ครับคือเวลาเมื่อก่อนคุณไปจอดที่ไหนคนมันจะเป็นที่มองอะว่าเฮ้ย
อืม
ไอ้นี่มันแล้วเราเป็นหัวดำอะ
อืมอืม
นะมันแล้วเราแบบแล้วเราก็ไม่ใช่แค่นั้นคุณหนุ่มแล้วเราผลงานเราดีด้วย
ครับ
ขึ้นอย่างนี้เลยขึ้นเป็นขั้นมาแล้วจาก32ปีแรกแล้วขึ้นไป20 20 ขึ้นไป7
ครับ
7แล้วไป 5 4 ปีผมขึ้นไปอยู่อันดับ
ครับ ของโลก
5 ของโลก
โอ้โห พี่ต๋องครับในสัญญาเนี่ยในความเป็นผู้จัดการเขาจะมีเขาเรียกว่าค่าตอบแทน
ครับคุณทอมไม่เหมือนผู้จัดการคนอื่นผู้จัดการคนอื่นเนี่ยผมไม่อยากจะเปรียบเทียบ
ครับ
บางคนมาเป็นผู้จัดการนักกีฬามาเอา
ครับ
20% จาก prize money ไป
ครับ
แต่คุณทอม2ปีแรก 20% เขาออกไปเอาไปเนี่ยเพื่อไปเป็น
ครับ
ทุนทรัพย์ในการเดินทาง
ครับ
คุณทอมไม่เคยคิดเอากำไรกับผมเลยเขาบอกเขาจะมาทำให้ผมเนี่ยมีกระตังขึ้น
ครับ
คุณรู้ไหมพอผมขึ้นเป็นอันดับ5เนี่ยคุณทอมเอา ชาร์จผมให้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วมั้ย 5% nice มาก
โอ้น่ารักมากเลยน่ารักมาก
gentleman มากแล้วแบบ
เออน่ารักมาก
เขาแล้วเขาได้ไปยืมรถโรลส์รอยนะคุณหนุ่ม
อืม ครับ
พอยืมมา2ปีเขาไปซื้อซีรีส์7 BM มาดูแลผมอีกนะมาให้ผมถามคุณทอมไปซื้อรถทำไมแพงๆ
โอ้โห เออ
เขาบอกอยากให้เราดูดีคุณทอมนี่ดีมากแม้ทั้งการแบ่งเงินโอนตังแกได้เงินมาแกให้ผมก่อนเลยนะแล้วก็มาหักทีหลัง
อืม อืม
ว่าจะต้องคืนเขาเท่าไหร่คือเขาแบบจะไปแข่งขัน
ครับ
อยากจะไปวันไหนถ้าผมแข่งวันที่16อยากจะไป15อยากจะไป14 13คุณ first choice เลยคุณคือ
อืมอืม
the boss
อืม
คือเขาดีมากคุณเขาเอาเราเป็นหลัก
อืมโอ้น่ารักมากคุณทอมน่ารัก
น่ารักมาก และไม่เคยหิวแสงหิวเสียงด้วยเวลาออกทีวีก็ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
อืม เฮ้ย ผมไม่เคยรู้จักเขาเลยดูดิเออ
ก็เขาไม่เคยออกงานฮะเขาปิดทองหลังพระจริงๆคุณหนุ่มคือแบบ
เออ
คนอย่างเงี้ยหายาก
ก็แสดงว่าคุณทอมเนี่ยมาพลิกอาชีพสนุกเกอร์ของพี่ต๋องนะ
ครับผม ใช่ครับ
ทำให้ก้าวขึ้นเป็นระดับโลกและทำให้เชิงพาณิชย์เนี่ยก็ทำให้พี่ต๋องเนี่ยมีความมั่งคั่งขึ้นมานะพี่นะ
ครับ เขาทำทุกอย่างให้ผมมาดีขึ้นแน่นอนทั้งฐานะหน้าที่การงาน
อืม อืม
ชื่อเสียงแล้วเขาอยู่เบื้องหลังในความสำเร็จผมแน่นอนครับ
ครับ
นะครับเขาเป็นหนึ่งในนั้นแน่นอน
พี่ต๋องครับแล้วพอหลังจากที่เราเอาละเป็นมือ5ของโลก
ครับผม
แต่จุดสูงสุดในอาชีพสนุกเกอร์ของพี่ต๋องเนี่ยคืออันดับ3 ของโลกถูกไหมฮะหลังจากนั้นไปมัน
อันดับ3 ครับครับผมในปีต่อไปในปีต่อไป
อ๋อในปีต่อมา
ครับผมในปีต่อมา
เล่าให้ฟังหน่อยพี่
ก็เลยทำให้คุณทอมเนี่ย <laughs> ฉีกสัญญากว่าทั้งหมด
ครับ
อย่างนี้กันเขาบอกคุณทอมบอกเป็นสัญญาใจกันแล้วกันเพราะ
อืม
อยู่กันมานานแล้วไม่ต้องมาระแวงระวังกันแล้ว
ครับ
ผมก็ครับได้เลยครับผมแล้วแต่คุณทอมเลย ก็พูดตรงๆว่าตั้งแต่ไปอยู่อังกฤษมามีทั้งดีและไม่ดีก็เหมือนกับมันแพ้ก็เยอะ
ครับ
ชนะก็เยอะ
ครับ
ความผิดหวังก็เยอะความดีใจก็มีสตีฟเดวิสพ่อเขาเนี่ยไปนั่งดู สตีฟเดวิสทุกรายการทุกทัวร์นาเมนต์แล้วพ่อก็เคยพูดกับผมผมเป็นคนแทงไว
ครับ
ฉายาไทยทอร์นาโดแต่เขาบอกว่าเจมส์การเล่นสนุกเกอร์เนี่ยมันไม่จำเป็นต้อง one cue game หรอกนะ
อืม
4 5 6 คิวแบบเขาอยากให้ผม slow ผม down เงี้ย
อ่า
การบ้างก็ได้
เอ
ก็พูดดิไม่ต้องแบบ one cue game ทุก moment หรอกคือเขาก็ติดีติเพื่อก่อก็ผมบอก
อ เออ
thank you thank you
อืมอืม
คือแบบ เขาก็ชอบผมนะ
อย่างนี้ไหมพี่ต๋องเหมือนฟุตบอลอะ
ใช่ครับ
ถ้าฟุตบอลเนี่ยเล่นแบบโอ้โหกันน่าดูเลยไม่เปิดเกมบุกอะเป็นเกมรับซะส่วนมากคนดูก็เบื่อ
ครับ เหมือนมวยอะ
เออหมุนมวยอะ
คุณรัดอย่างเดียว
เออ
รัดอย่างเดียวคุณไม่ออกหมัดคุณ
เออ เออ
คน uppercut คุณมันก็เนาะมันคุณไม่
เออ แต่มวยที่บู๊เนี่ยมวยที่ตะลุยเนี่ยจะมีแฟนคลับเยอะ
ใช่ ใช่ครับคุณไปดูได้เลยรอนนี่โอซัลลิวัน
เออ เออ
เทพชยาอันหนูอย่างเงี้ยทำไมคนถึงแฟนครับเพราะว่าเขาบู๊ฮะ
เออ เออ
แล้วเขาได้ใจคนดู
เออ
ผมไม่เคยเห็นมี แชมเปี้ยนคนไหนที่แบบ slow life นะ เห็นไหมมัน
กันน่าดูเลยวางสนุกอย่างเดียว
แบบมันดูอ๋อมีมาร์คเซลบี้
อ๋อเหรอฮะเหรอ
แต่ว่ามาร์คเซลบี้อาจจะดูแบบแต่ว่าเขาทำได้ด้วยเหมือนกันครับผมเพราะฉะนั้นมันก็ผสมผสานกันไป
ครับ แมตช์ไหนที่อยู่ในความทรงจำพี่ต๋องและอยากจะพูดถึงว่าแมตช์นี้ไม่มีวันลืมเลยสนุกมาก
ผมว่าเป็นแมตช์ที่ซิดนีย์ฮะชิงแชมป์โลกสมัครเล่นนะนั่นคือตั๋
ครับ อื
วที่ก้าวไปในชิงแชมป์โลกผมแต่ว่าสำหรับผมเนี่ยทุกแมตช์ที่เราได้แชมป์อ่ะ มันเป็นความทรงจำที่ดีหมดและเรื่องราวของผมเนี่ยมันน่าสนใจก็คือวันที่ผมเบรก147 British Open
ครับ
ถ่ายทอดสดวันนั้นเป็นวันที่ว่า มีดีทั้งดีและไม่ดีมันเป็นวันที่ว่าผมเบรก117ออกมาปกติคนจะ
ครับ
congratulate
ครับ
อยู่นะแต่ที่ว่าวัน้นั้นออกมาทำไม
โอ
เฮ้ยทำไมเงียบหมดเลยวะเงียบกิ๊บเลยออกมาเฮนรี่เจอเฮนรี่ทุกคนก็ยิ้ม ยิ้มแบบตลกอ่ะผมก็เลยเป็นอะไรกันหมดวะวันนี้
มันควรที่จะแบบเฮ้ย congratulation man
มันควรจะใช่ ปกติมันจะเฮฮามากกว่านั้นสรุปคนที่ร้องไห้คนแรกคือคุณทอมมอแรน
แต่พี่ต๋องยังไม่รู้
ผมถาม ไม่รู้เฮ้ยคุณทอมร้องไห้ทำไมเป็นไรครับคุณทอมก็เลยบอกว่า เรื่องที่เราจะเล่าต่อไปนี้อยู่ต้องทำใจดีๆนะเจมส์ เขาบอกครับครับคุณทอมครับมีอะไรครับก็ผมก็ทำแม่งมันแปลกๆรู้สึกแปลกๆวันนั้นจิตผมนิ่งๆไม่ยินดีร้ายไม่ได้ดีใจมากไปกับ147แล้วก็เลยเล่าให้ฟังว่าพ่อผมโดนยิงแล้ว คุณทอมก็เหมือนยังโกหกผมนี่คือว่าบอกแต่ว่ายังไม่เสียชีวิตนะ อะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วเสียแล้วแต่ผมรู้ตอนหลังเพราะว่าเขาไม่อยากให้ผม เสียความรู้สึกเพราะตอนนั้นผมกำลังต้องการคะแนนไง
เสียใจ โอ้เล่าในขณะแข่งขันด้วยโอ้โห
เล่าในขณะนั้นเพราะผมเพิ่งเบรก147มาถ่ายทอดสดรายการอันดับ3ของประเทศนะของอังกฤษ
ครับต้องเล่นต่อ
ต้องเล่นต่อแล้วคุณทอมก็เลยบอกว่าอย่างนี้แล้วกันต๋องเราให้ยูตัดสินใจแล้วเล่นต่อก็ได้ไม่เล่นต่อแต่ผมเลยถามคุณทอมแล้วตอนนี้คะแนนเป็นยังไง
เพื่อชนะ
แล้วตอนนั้นกำลัง ขับเคี่ยวกันกับเข้ารอบ
ครับ
top 8เนี่ยเพราะ top 8มันมีผลต่อการเงินรางวัลแล้วก็
เล่นกับใครอยู่พี่ตอนนั้น
ตอนนั้นเล่นกับโทนี่เดรโก้ แล้วก็ชนะโทนี่เดรโก้เข้ารอบ8แล้ววันนั้นและการที่เราอยู่ top 8ได้มันมีผลของเงินรางวัลและก็การรายการเชิญ
ครับ
อีก 5-6 รายการ
ครับ
ที่รอเราอยู่
ครับ
ก็เลยโทรกลับมาหาแม่วันนั้นเป็นครั้งแรกที่ World Snooker ให้โทรฟรีเป็นครั้งแรกที่ให้โทรฟรีกลับมาหาคุณแม่ว่า
ฮะ ปกติจะต้องเสียเงิน
เสียเงินสิครับเสียเงินแน่นอนไม่มีของฟรีที่โน่นแน่นอนก็เลยบอกคุณแม่อย่างนี้ได้ไหมผมก็อยากจะกลับมางานคุณพ่อแต่ว่ามีทัวร์นาเมนต์นี้และอีกทัวร์นาเมนต์หนึ่งผมขอจบ2ทัวร์นาเมนต์นี้ผมจะเป็นลูกอกตัญญูไหม
ครับ ครับ
ถ้าผมเล่นต่อเพื่อว่าเก็บคะแนนเพราะมันมีผลต่อคะแนน อันนี้ถ้าคิดบวกนะผมบอกแม่ถ้าเกิดเราเอาถ้วยกลับให้พ่อล่ะสักถ้วยหนึ่งพ่อน่าจะภูมิใจมากกว่าไหม ใช่ไหมคุณหนุ่ม
ตอนนั้นคือทราบแล้วนะว่าคุณพ่อไม่อยู่แล้วนะ
ครับผมคือไม่มีใครเคยเจอเหตุการณ์อย่างนี้คุณหนุ่มมีทั้งดีและไม่ดี
ครับ ครับ
ทั้งสุขและเศร้าไง
ครับ
ก็เลยคุณทอมเอาอย่างนี้เลยถ้าอย่างนี้คุณก็เล่นต่อแล้วกันผมก็เล่นเหมือนคนสังกะตายไงแต่เข้าไปถึงรอบชิงนะ
ครับ ครับ
British Open แล้วรอบชิงเนี่ยผมก็โดนจิมมี่ไว้นำไป 7-0 ไม่มีอารมณ์เล่น
ครับ
ไม่มีอารมณ์ร่วมในการแข่งขัน
ครับ
แต่ว่า เล่นต่อสักหน่อยคุณแม่โทรมาบอกไหนๆก็เล่นแล้วก็ต้องสู้ก็ไล่มา 8-7 จาก 7-0 ไล่มา
ครับ
8-7 แล้วไปแพ้
ครับ
17 แล้วก็บินต่อไปข้ามฟ้าไปเบลเยียมไปได้แชมป์ชนะจอห์นพารอต 9-4 แล้วก็กลับไปพ่อ เอาถ้วยไปไหว้ศพพ่อ
ครับ
ช่วงนั้นทางกรมตำรวจยังส่งบริการมาให้ผมพกปืนด้วยนะผมบอกเฮ้ยให้ผมพกปืนทำไม
ฮะ
ผมบอกผมไม่มีศัตรูรู้ตอนนั้นผมก็ไปไหนก็มีคนดูแลอย่างดีครับเพราะว่ากลัวเราจะโดนปองร้ายหรือเปล่า
ครับ อืม
เจ้าหนี้ก็มาจากโอ้โหที่งานศพนี่มีคนไปทวงหนี้ผมเยอะมากนะ ที่
งานศพคุณพ่อโอ
เป็นห้นี้ที่พ่อสร้างไงแต่ผมไม่เคยรู้เรื่อง
คุณพ่อก็ยังเดินสายเล่นอยู่ตอนนั้น
ใช่แต่เราก็ไม่เคยรู้เรื่องว่า
ครับ
อะไรเกิดอะไรขึ้น
เห็นบอกว่าก่อนที่จะเสียชีวิตอ่ะคุณพ่อก็เหมือนรู้ตัวนะเกิดอะไรขึ้นครับให้พี่ต๋องเล่า
คุณพ่อเนี่ยผมเพิ่งจะรู้มาว่าคุณพ่อณตอนนั้นนะได้ศรัทธาหลวงพ่อเปิ่นที่นครปฐม
ครับ
คุณพ่อเนี่ยไปไหว้ท่านไปกับพี่สาวผมด้วยช่วงนั้นพี่ตุ๊กก็คือพี่สาวผม
ครับ
เจอคุณพ่อบ่อยเพราะคุณพ่อเนี่ยกำลังทำคดีเรื่องคุกเรื่องตารางให้กับพี่สาวเพราะพี่สาวทำชิปปิ้งไม่รู้ไปโดนใครโกงมาหรือไปเห
ครับ
ยียบที่ทางเดินใครหรือเปล่า
ครับ
หลวงพ่อเปิ่นก็เลยตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ก็เลยสวมมงคลให้คุณพ่อแต่สวมเท่าไหร่ก็ไม่เข้า พ่อเปิ่นก็บอกว่าเองกำลังจะมีเคราะห์แล้วนะชอย อย่าออกไปไหนอยู่ในวัด7 วันไหวไหม คุณพ่อบอกครับผมครับผมได้ครับท่านได้ครับท่านคุณพ่อรับปากแต่ความที่ว่าไปกับพี่สาวด้วยร้อนใจออกไปเย็นวันนั้นโดนยิงคืนนั้นเย็นนั้นเลยครับ
โอ
นี่คือค้วามศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อเปิ่นจนผม
โอ้แล้วอยู่ในวัดได้กี่วันฮะหรือว่ายังไม่ทันถึงวันเลย
ไม่คือ คุณพ่อจะกลับไปส่งพี่สาวเพื่อจะไป
อ๋อ
ทำเอกสารอีกสำนวนอีกชุดหนึ่งแล้วจะกลับเข้าไปวัดตามที่
แล้วจะกลับไปอยู่วัด
แต่ไม่คิดว่าเรื่องจะเกิดวันนั้นและเกิดวันนั้นเลย
อ๋อพอไปปั๊บก็
เหมือนชะตาท่านจะขาดหรือเปล่าผมไม่รู้ในภาษาพระ
วันนั้นเลย พี่ต๋องครับอันนี้เล่าได้ก็เล่านะฮะถ้าเกิดว่าเล่าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรพี่ต๋องพอจะทราบไหมว่าเหตุผลที่มีคนมาปองร้ายคุณพ่อถึงขนาดจะต้องยิงกันเนี่ย
ครับผม ครับ
ด้วยเรื่องอะไร
ผมให้ผมเดานะคุณหนุ่มน่าจะเป็นเรื่องเงินมากกว่า
อืม
ที่ผมถ้าผมเดาไม่ผิดจากคนวงใน มันมีอยู่เหตุการณ์หนึ่งก่อนหน้านั้นที่ผมไม่ happy ก็คือคุณพ่อเคยไปเล่นอยู่โต๊ะ แถวประตูน้ำที่ใดที่หนึ่งแล้วพ่อกำลังเล่นสนุกนี่เป็นเหตุการณ์ที่ผม
ครับ ครับ
แค้นฝังใจอยู่เหมือนกัน
ครับ
คือพ่อเนี่ยกำลังลงมาเล่นอยู่มีคนมาเอาไม้มาฟาดหัวพ่อ จมกองเลือดสลบไปตรงบนคาโต๊ะอย่างเงี้ยคุณ
โอ้โห โอ้โห เอ้ยพี่ต๋องอยู่ด้วยเหรอ
ไม่อยู่แต่ว่าผมรู้เหตุการณ์แต่ว่าผมไปถามดูแต่ทำไมไม่มีใครกล้าบอก
อ๋อไม่อยู่ เออ อ๋อ
แล้วผมกำลังโมโหมากผมต้องการเอาคืนอย่างนี้ดีกว่าพูดตรงๆนะ
อืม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 
แต่ก็ไม่มีใครกล้าพูดแล้วก็มีแค่พูดบอกว่าเดี๋ยวอีก10 ปีแก้แค้นคงไม่สายเกินไปนะต๋อง
อืม
เขาพูดคำนี้ผมก็เลยอ้าว แล้วทำไมไม่ why not now อะไรเงี้ยทำไมต้อง
อืมอืมอืม
ก็น่าจะเป็นผู้มีอิทธิพลหนึ่งในผู้มีอิทธิพลที่อยู่ตรงนั้น
ครับ
หรือเปล่าแล้ว
สรุปก็คือคดีของคุณพ่อที่มีการฆาตกรรมจนเสียชีวิตเนี่ยก็ไม่มี
มีการวิสามัญครับ
จับตัวคนผิดได้วิสามัญ
จับตัวคนผิดได้จะสาวขึ้นไปถึงผู้บงการ ผู้บงการน่าจะจ่ายหนักอยู่ น่าจะจ่ายหนักอยู่นะฮะ
ก็วิสามัญมือปืนเลย
ใช่
โอ
คนยิง้นี่เป็นผู้หญิงนะปลอมตัวเป็นนักข่าว ที่ผมรู้นะ
มือปืนที่มายิงคุณพ่อเป็นผู้หญิงด้วย
เป็นผู้หญิง ถ้าเป็นผู้ชายเข้าไม่ถึงคุณพ่อไง
โอ
ก็เลยต้องปลอมตัวไป
้ อืม
ยิงระยะเผาขนที่ตายเพราะจะเข้าท้ายทอย
ครับ
ระยะเผาขนนะครับ
โอ้นี่ผมเพิ่งเคยได้ยินเนี่ยว่ามีมือปืนเป็นผู้หญิงด้วย
ใช่
โอ้แล้วมือปืนที่เป็นผู้หญิงคนนั้นก็ถูก
อันนี้ที่ผมได้ให้ฟังในสำนวนของตำรวจนะ
ครับ
ที่ทำคดีความผม
ครับ แล้วมือปืนท่านนั้นที่เป็นผู้หญิงเนี่ยก็ถูกวิสามัญ
เรียบร้อยครับโดนวิสามัญสองคนชายกับหญิง
ร่วมมือกัน
ใช่
โอ้โหนะท่านผู้ชม ถ้าท่านผู้ชมชอบเรื่องราวสนุกสาระดีในสไตล์หนุ่มคงกระพัน official นะครับก็สามารถดูต่อได้เลยครับนี่กดตรงนี้ครับดูต่อได้เลยเรื่องนี้ก็สนุกนะครับและถ้าหากอยากเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพันนะครับก็สามารถกดติดตามได้เลยตรงนี้กดเลยนะครับและถ้าหากอยากให้ผมยิ้มทั้งวันนะฮะกดกระดิ่งเลยผมจะไปหาท่านผู้ชมทุกวันเลยครับ